เอ้ยวันๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เออท่านผู้ชมเชื่อไหมครับคำโบราณเขาบอกว่า รถไฟเรือเมลิเกตำรวจเชื่อใจไม่ได้ อย่างน้องจอยนี่ก็เหมือนกัน แกเนี่ยเคยโดนหลอกให้ชอกช้ำหัวใจมาหลายครั้งหลายคราแต่ตอนนี้ไม่ต้องสงสารเธอละครับเธอมีแฟนใหม่แล้วชื่อว่าหมวดต้นโอ้ยรักกันดีจ้ะ น่าอิจฉานะน้องจอย แม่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 เขาบอกว่าหัวลำโพงขวักไขว่เพราะรถไฟ แต่หัวใจ ควักข้างในเห็นแต่เธอ นี่ถามจริงๆอะซื้อปิ้งไก่ไปฝากแฟนฮันแน่ ซื้อแต่หัวใจทั้งนั้นเลยนะน้องจอย
หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคำไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ มาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอจะดูหน่อย คราวนั้นมันเจอจนจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน ควักหัวใจออกมา เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ดีไหม
จอย V ยี่สิบสี่ ครับ คุณปังครับ
น้องจอย น้องจอยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะครับ เซ็กซี่ก็ได้ น่ารักก็ได้นะครับ แต่เพลงนี้ groove เป็นร็อกนะครับ ลักษณะการร้องมันต้องมีหนัก มีเบา แล้วต้องมีความกระชับ วันนี้เพลงนี้น้องจอยจะร้องยืดยืดเป็นนิดหนึ่งและจะชัดเกือบทุกประโยคนะครับ เราจะฟังได้สำสำเนียงที่ชัดตลอดเวลาเลยนะครับ อาจจะไม่เหมาะน้องน้องจอยจะไม่เหมาะกับเพลงแบบนี้นะครับผม แต่ก็ถือว่ามีความสามารถแล้วก็ทำได้ดีมาก ทั้งๆที่ไม่ค่อยเหมาะนะครับ แต่พี่เป็นห่วงจริง ๆ จริงอย่างที่พี่ยามโป้งเหน่งบอกนะครับ รถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจ แต่คนมีหนวดเนี่ยโอเคนะครับ ขอให้โชคดีครับน้องจอย
คุณแมวครับ
ลากเข้าโซนตลอด ก็น้องจอยเป็นคนที่เสียงพุ่งนะครับ คือเสียงโปรเจกต์เสียงได้ดี แต่ว่าต้องระวังเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่เสียงเรามันพุ่งมากเนี่ย ถ้าเกิดเราร้องเพลงโดยไม่มีหนักไม่มีเบา ไม่มีสั้น ไม่มียาว ร้องออกมาเฉยๆเนี่ยมันจะทำให้เสียงลอย แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่มีจังหวะกระชับ แต่ว่าการร้องแล้วก็ movement ต่างๆเนี่ยของน้องจอยเนี่ยมันไม่กระชับไม่กระฉับกระเฉงนะครับ ขาดแค่นี้เอง กระชับกระฉับกระเฉง <laughs> จำไว้นะครับ ก็ขอให้ไปปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีในเพลงต่อๆไปขอบคุณครับ
คุณไก่ครับ
ครับ
น้องจอย วันนี้น้องจอยมีพัฒนาขึ้นในเรื่องของการเคลื่อนไหว blocking อะไรต่างๆ เพิ่งเห็นน้องจอยครั้งแรกนี่แหละกับการเต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ทำและทำใช้ได้นะ อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะเพราะไม่ใช่แนวทางของเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงร้องมันมันมันแหลมแข็งไปอ่ะพี่ว่าจริง ๆ แล้วจอยเนี่ยเวลาคนที่เรียนมาส่วนมากอ่ะเขาจะ project แบบไม่ค่อยมีลมมากเท่าไหร่เนื่องจากจะได้ลากเสียงได้ยาวและและนุ่มนะครับและใส แต่ว่าจริง ๆ แล้วเวลาเป็นเพลงป๊อปเนี่ยมันต้องการลม push ออกมาในแต่ละคำเยอะ คือเราต้องใช้แบบตับไตไส้พุงออกมาเยอะกว่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ groove ที่พี่ปังพี่แม่บอกแล้วคือเป็นเรื่องของร็อกเราไม่ถนัดไม่ใช่ธรรมชาติของเรา แต่ว่าก็ถือว่าจุดนี้เป็นเป็นบทเรียนที่ดีนะครับ แล้วก็ขอขอให้ฝึกต่อไปมันมีประโยชน์กับเพลงอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ก็โชคดีครับน้องจอย
จอย V ยี่สิบสี่ ครับ